อยากรู้ไหมครับว่ามาตราส่วน1ต่อ 50,000 กับมาตราส่วนนะครับ1ต่อ 200,000นะครับแตกต่างกันอย่างไรนะต้องรู้นิยามของมาตราส่วนก่อนเห็นเครื่องหมายโคลอนนะครับตรงนี้นะครับด้านซ้ายของเครื่องหมายโคลอนตรงนี้นะครับก็คือเป็นระยะนะครับที่เราสามารถเอาไม้บรรทัดวัดไปในแผนที่ได้1หน่วยในการวัดในแผนที่จะเท่ากับระยะจริงๆในสนามก็คือ 50,000 หน่วยนั่นเองถ้าเราวัดเป็นเซนติเมตร1เซนติเมตรในแผนที่1ต่อ 50,000เนี่ยก็จะเท่ากับ 50,000 เซนติเมตรนะครับในพื้นที่จริง1เมตรจริงเนี่ยเท่ากับ100เซนดังนั้นเราเอา100หารนะครับ1เซนนะครับ1เซนติเมตรในแผนที่ก็จะเท่ากับ500 เมตร นะครับในภูมิประเทศจริง1ต่อ 200,000 ก็คือเราวัดระยะในแผนที่1หน่วยเท่ากับของจริงในสนามนะครับในระยะในสนามภูมิประเทศ 200,000 หน่วย1เซนติเมตรนะครับ ในแผนที่นะครับที่เราวัดลงไปนะครับหน่วยเซนเนี่ย ก็จะเท่ากับ 200,000 นะครับ 200,000 เซนติเมตรนะครับเราเอา100หารดังนั้น1เซนติเมตรในแผนที่1ต่อ 200,000 นะครับก็คือ 2,000 เมตร1กิโลเมตรเนี่ยเท่ากับ 1,000 เมตรเราเอา 1,000 หาร1เซนติเมตรเนี่ยก็จะเท่ากับ2กิโลเมตรดังนั้นนะครับมาตราส่วน1ต่อ 50,000 นะครับจะละเอียดกว่ามีมาตรฐานกว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับพิมพ์มีประโยชน์ให้หน่อย